ที่โรงเรียนบ้านห่างหลวง ตำบลนาเกียน อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ ระยะทาง 53 กิโลเมตร จากอำเภออมก๋อย แต่ครูและเด็กต้องใช้เวลาเดินทางไม่ต่ำกว่า 3 ชั่วโมง ในฤดูร้อนและฤดูหนาว และเพิ่มเป็นหลายเท่าตัวในฤดูฝน เพื่อเดินทางไปโรงเรียนในแต่ละครั้ง
ดูล้อครับดูล้อครับ ด้านหน้าก็ติด ด้านหลังก็ยังขึ้นไม่ได้
อาคารเรียนหลังเดียว ครู 13 คนกับเด็ก100 กว่าชีวิต นักเรียนที่นี่มีสัญชาติไทย แต่ทั้งหมดเป็นเด็กกะเหรี่ยง ใช้ภาษากะเหรี่ยงเป็นหลัก แก้ปัญหาเรื่องปากท้องก่อน ด้วยการชวนครูและเด็กทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกผักเลี้ยงไก่ และแบ่งปันให้ชุมชนรอบข้าง
ถ้าชุมชนปากท้องไม่อิ่มนะครับก็ไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนทางด้านอื่นๆได้ ดังนั้นเมื่อปากท้องอิ่มก็ เป็นการส่งเสริมให้เด็กมาโรงเรียนอีกทางด้านหนึ่ง เพื่อที่จะมารองรับทางด้านการเรียนการสอนต่างๆ ของทางโรงเรียนที่จะถ่ายทอดให้กับผู้เรียนต่อไป
เพื่อนๆต้องบอกว่ายังไง
เมื่อเด็กอิ่มท้องแล้ว จึงนำไปสู่การปรับการเรียนการสอน เพื่อแก้ปัญหาเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญของเด็กในโรงเรียนถิ่นทุรกันดาร โดยได้รับการสนับสนุนจากอาจารย์ปาริชาติเภสัชชา อดีตศึกษานิเทศสำนักงานพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 5 ครูรุ่นใหม่ ชุมชน และโรงเรียนเครือข่ายโดยรอบ ที่นี่ครูทำงานเต็มเวลา 24 ชั่วโมง เด็กกินนอนอยู่ที่โรงเรียน 87 คนจาก 140 คน ท่ามกลางความขาดแคลนไฟฟ้า ซึ่งต้องพึ่งพาพลังงานแสงอาทิตย์ โดยใช้ระบบโซลาร์เซลล์ ไม่มีห้องเรียนและคอมพิวเตอร์เพียงพอต่อจำนวนนักเรียน จึงเป็นที่มาของการนำเทคโนโลยีมัลติพอยต์มาใช้ มีเพียงโน้ตบุ๊ก1ตัวและเมาส์ 40 ตัวก็สามารถสอนเด็กทั้งห้องได้
บทเรียน Multipoint นะคะ in my bag นะคะ in my bag
มัลติพอยต์คือเทคโนโลยีที่ช่วยให้นักเรียนแต่ละคนใช้เมาส์ควบคุมการใช้งานบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ร่วมกันบนหน้าจอเดียว จุดเด่นของที่นี่คือเทคโนโลยีมัลติพอยต์ที่สามารถบูรณาการการเรียนการสอนในทุกวิชา โดยใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษากะเหรี่ยง โดยการออกแบบสร้างสรรค์ของครูผู้สอนแต่ละคน
ภาษาอังกฤษ กับภาษาไทยเนี่ยถ้ามาแปลกันแล้วเด็กจำไม่ได้ ค่ะต้องใช้ภาษาถิ่นท้องถิ่นของเขาเข้ามาช่วยเสริมให้เด็กมีสามารถพูดอ่านออกเขียนได้ให้จำได้มากขึ้นค่ะ
นักเรียนทุกคนได้มีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้ สนุกคิด สนุกทำ เกิดความเข้าใจ พัฒนาความรู้ความสามารถในการเรียนได้อย่างรวดเร็ว ทุกคนในห้องเรียนมีปฏิสัมพันธ์โต้ตอบกับบทเรียนไปพร้อมกัน และยังสามารถแสดงคะแนนและวัดผลได้ทันที
ผิดหนึ่งคนคือใคร น้องโบน้องโบผิดไม่เป็นไรค่ะ
เด็กสนใจเรียนตั้งใจเรียนผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของเด็กเพิ่มสูงขึ้นนะคะโดยว่าจากการสอบปลายภาคปรากฏว่าคะแนนสูงขึ้นเป็นระดับไปแล้วก็จากเขตพื้นที่การศึกษามีการทดสอบการอ่านออกเขียนได้ของเด็กปรากฏว่าเปอร์เซ็นต์เพิ่มสูงขึ้น
สำหรับการพัฒนานะครับการต่อยอดโปรแกรม Multipoint ครับครูผู้สอนในแต่ละรายวิชานะครับก็จะนำเรื่องใหม่ๆนะครับเข้ามาเสริมนะครับทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนนะครับ อย่างเช่นล่าสุดนะครับก็คือเราได้จัดทำการเรียนการสอนนะครับโปรแกรม Multipoint นะครับที่ประยุกต์เข้าใช้ในกับบทเรียนอาเซียนนะครับที่นำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนของเด็กครับ
โรงเรียนบ้านห่างหลวงใช้การบริหารโดยมีชุมชนเป็นฐาน อาศัยหลักการมีส่วนร่วมเพื่อจัดการความรู้ให้สอดคล้องกับท้องถิ่น ด้วยความห่างไกล สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย หรือกศน.ในพื้นที่ เป็นอีกแรงหลักในการเชื่อมการเรียนรู้ในทุกหย่อมบ้านกับโรงเรียนบ้านห่างหลวง โดยช่วงชั้นที่ 1 ระดับประถมต้นให้กศน.ที่กระจายอยู่ตามหย่อมบ้านเป็นผู้สอนเด็กแทนที่จะสอนเฉพาะผู้ที่มีอายุตามเกณฑ์ ช่วงชั้นที่ 2 ระดับประถมปลาย โรงเรียนบ้านห่างหลวงจะเป็นผู้รับสอน โดยผู้ที่จบจากการส่งต่อของกศน.จะมีโอกาสได้รับวุฒิระดับประถมปลายจากโรงเรียนบ้านห่างหลวงด้วย
กศน.ทั้ง 7 แห่งได้ช่วยกันเพื่อที่จะพัฒนาเด็กนักเรียนให้ได้เรียนต่อในโรงเรียนที่อยู่ในระบบสังกัดสพฐ.เพื่อส่งเสริมผู้เรียนให้ได้รับการศึกษาในระดับต่อไป ทางโรงเรียนในระบบได้มาช่วยแนะนำในเรื่องของสื่อการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนมีความสนใจในการเรียนเป็นอย่างดี นี่คือความร่วมมือของพวกเรา เพื่อต้องการพัฒนาเด็กผู้ด้อยโอกาสค่ะ
เมื่อต้นปีการศึกษา 2555 โรงเรียนบ้านห่างหลวงยังเดินหน้าเปิดสอนผู้ใหญ่ในชุมชนให้อ่านออกเขียนได้
ของชุมชนก็เรื่องของโรงเรียนโรงเรียนก็คุณครูทุกคนก็ต้องช่วยชาวบ้านช่วยชุมชนนะครับเท่าที่ผมเป็นผู้นำผมก็เห็นนักเรียนก็ อ่านออกเขียนได้เยอะขึ้นนะครับ เพราะว่ามีครูมีผอ.เป็นคนดีเป็นคนเก่งสามารถช่วยเหลือลูกหลานของเรา
ก็ภูมิใจอะค่ะที่ได้มาเป็นครูดอยคือได้พัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของเด็ก ได้พัฒนาสื่อต่างๆ เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้ได้มากขึ้น
ครั้งแรกที่มานะคะก็คือไม่อยากจะอยู่ที่นี่อะค่ะคือเห็นถนนแล้วก็คือไม่คิดว่าจะอยู่ได้อะค่ะแต่พอมาอยู่ที่นี่แล้วคือเด็กจะให้ความเกรงใจความรักกับเราอะค่ะก็ทำให้เราต้องรักเขากลับอย่างเงี้ยค่ะคือพยายามทำสิ่งที่ดีๆให้กับเขาทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ
พอได้ รู้ว่าตัวเองได้มาบรรจุบนดอยก็ดีใจค่ะที่จะได้มาพัฒนาเด็กๆที่นี่มาพัฒนาเด็กๆที่ เป็นชนเผ่าค่ะก็อยากให้เด็กๆได้รับความรู้แล้วก็ให้เขาเป็นคนดีของสังคมค่ะสามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ถึงแม้ว่าเราจะอยู่เขาแต่พวกเราทำจริง นะครับสิ่งหนึ่งที่ฝากความคิดกับน้องๆไว้เสมอว่า ทำงานขอให้ทำจริงๆ นะครับแล้วก็มุ่งมั่น ตั้งใจแล้วจะประสบผลสำเร็จเพราะที่นี่มีดีเราต้องทำให้ดีที่นี่โรงเรียนบ้านห่างหลวงเหมือนห่างไกลความเจริญแต่เราไม่ห่างไกลจากดวงใจของท่านที่หวังให้เด็กได้ดีแม้ครูที่นี่จะลำบาก แต่ผมน้องผม มีความสุขทางใจที่ได้ทำงานอย่างมีความสุขครับ
จากความขาดแคลนสู่การก่อเกิดนวัตกรรมเทคโนโลยีมัลติพอยต์เพื่อแก้ปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ได้สร้างโอกาสในการเข้าถึงเทคโนโลยี สร้างการเปลี่ยนแปลงทั้งครูนักเรียนและชุมชน คือรูปแบบหนึ่งของการบริหารจัดการเพื่อเด็กเยาวชนที่กลุ่มบุคลากรทางการศึกษาและชุมชนได้ร่วมแรงร่วมใจกันแก้ปัญหาที่ท้าทายไปสู่เป้าหมายที่ไม่ไกลเกินจริง